การขับเคลื่อนโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม สถานีตำรวจภูธรกันทรารมย์ สถานีตำรวจภูธรกันทรารมย์ได้พิจารณาคัดเลือกเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบสภ.กันทรารมย์จำนวน ห้าสิบ คนจากหลายสาขาอาชีพเข้าร่วมการอบรมตามโครงการเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อแจ้งปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของประชาชน โดยมีการสื่อสารการส่งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมในชุมชน หัวหน้าสถานีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรกันทรารมย์มีการออกพบปะพูดคุยกับเครือข่ายแนวร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการเพื่อนำไปสู่การวางแผนในการแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมและการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน การเพิ่มความหลากหลายของภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชนจิตอาสา ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนด้านสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะเป็นปัญหาด้านจิตเวชอาละวาดคลุ้มคลั่งในครอบครัวในชุมชน สถานีตำรวจภูธรกันทรารมย์จะมีแนวทางแก้ไขปัญหาเมื่อได้รับแจ้งเหตุจะบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายกู้ภัยในพื้นที่ที่เป็นเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมร่วมกันแก้ไขปัญหาเข้าระงับเหตุควบคุมตัวนำตัวผู้ป่วยจิตเวชหรือบุคคลคลุ้มคลั่งนำส่งสถานพยาบาลเพื่อรักษาและดำเนินการตามกฎหมาย ปัญหาความเดือดร้อนจากการใช้รถใช้ถนน ดังเช่นกรณีที่ร้อยเวรป้องกันปราบปรามพร้อมสายตรวจรถยนต์เดินทางออกตรวจความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวในระหว่างเส้นทางการออกตรวจพบ ประชาชนใช้รถใช้ถนน ขอความช่วยเหลืออยู่ข้างทาง ร้อยเวรป้องกันปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจได้ หยุดรถให้ การช่วยเหลือสอบถาม ความเดือดร้อนของประชาชน พบว่ารถจักรยานยนต์ชำรุดไม่สามารถขับขี่เดินทางต่อไปได้ จึงได้ร่วมให้การช่วยเหลือโดย ยกรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวขึ้นบนหลังกระบะรถสายตรวจ พร้อมนำส่ง ร้านซ่อมจักรยานยนต์ในพื้นที่ใกล้เคียง ประชาชนมีความพึงพอใจจากการสอบถาม ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนของชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้ร่วมให้การช่วยเหลือจนประชาชนมีความพึงพอใจ รถจักรยานยนต์ถึงร้านซ่อม ซ่อมได้ปกติเดินทางต่อไปได้จึงได้บันทึกภาพขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติที่ให้การช่วยเหลือประชาชนคนดังกล่าว
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ